สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาแจ้งข่าวดีให้กับกลุ่มของอสมอสสนะครับซึ่ง มีมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติค่าตอบแทนอสมอสสเป็นเดือนละ สองพัน บาทนะครับจาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน บาทซึ่งคาดว่านะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับจะสามารถดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ครับรายละเอียดคือนายอนุทิน ชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ได้เห็นชอบให้เพิ่มค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.และอาสาสมัครกรุงเทพมหานครหรืออสส จากเดิมเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาทต่อคนตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอและให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพและสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครตั้ง คำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปทั้งนี้ต้องขอบคุณครม.ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพี่น้องอสม.และได้อนุมัติการเพิ่มเงินค่าป่วยการในครั้งนี้ให้สอดคล้องกับภารกิจ ของอสม.และอสส ที่เพิ่มขึ้นมีทั้งภารกิจเก้างานหลักและภารกิจที่รัฐบาลมอบหมายเพิ่มเติมในสี่กลุ่มหลักได้แก่ หนึ่ง การคัดกรองเพื่อประเมินสุขภาพภาวะผู้สูงอายุเก้าด้าน สอง สร้างความรอบรู้และให้บริการดูแลสุขภาพตามสภาพปัญหาในแต่ละด้าน สาม ประสานภาคีเครือข่าย ดูแลผู้สูงอายุให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีปฏิบัติงานในระยะ post pandemic ของโรคโควิด สิบเก้า และ สี่ ติดตาม ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดในระบบสมัครใจบำบัด นายอนุทินกล่าวว่า อสม.และอสส ได้รับค่าป่วยการในอัตราปัจจุบัน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยผู้จะได้รับค่าป่วยการจะต้องเป็นอสม.และอสส ที่มีชื่อในฐานข้อมูลประวัติการ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพมีระยะเวลาปฏิบัติงานที่แน่นอนมีการรายงานผลปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์ซึ่งปัจจุบันมีอสม.อยู่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คนและอสส หนึ่งหมื่นห้าพัน คนรวม หนึ่งล้าน เก้าหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสาม คน ก่อนจะเสนอครม.ในครั้งนี้ กระทรวงสาธารณสุขได้ศึกษาเปรียบเทียบอัตราค่าป่วยการกับค่าใช้จ่ายของอสม.ในการปฏิบัติงานแล้วพบว่าค่าป่วยการที่ได้นั้นต่ำกว่าค่าใช้จ่ายที่อสม.ได้มาโดยตลอด กระทรวงสาธารณสุขจึงเห็นถึงความเสียสละของพี่น้องอสม.และอสส.กว่า หนึ่งจุดศูนย์เก้า ล้านคน ที่นอกจากจะให้เวลาเพื่อส่วนรวมแล้ว หลายครั้งยังต้องแบกรับในภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ตามภารกิจ และปัจจุบันนี้ค่าครองชีพต่างๆก็สูงขึ้น ด้วยนี้จึงเห็นควรเสนอให้ปรับเพิ่มค่าป่วยการขึ้นเป็น สองพัน บาทต่อเดือน และให้สอดคล้องกับภารกิจที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานในการทำหน้าที่ดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนต่อไป นายอนุทินกล่าว ด้านนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้แจ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ โดยที่มีการแถลงเกี่ยวกับการเพิ่มเงินของอสม.และอสส.จากเดิม หนึ่งพัน เป็น สองพัน บาทต่อคนต่อเดือน ใช้ปีงบประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็จะดำเนินการต่อไปครับ นี่คือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มเงินอสม.อสส.ครับ สำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารสวัสดีครับ